สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านธาตุอิงฮังเนาะนครไกรสอนมื้อนี้เราสิมารีวิวหมู่บ้านให้พี่น้องเบิ่ง พอดีว่าเรามาหาแม่ตู้คนหนึ่งแต่ว่า ไปหาอยู่วัดก็บ่เจอมาหาอยู่เรือนเพิ่นก็บ่เจอหั้นนะ
บ้านธาตุอิงฮัง
เพิ่นบ่อยู่เนาะ
หน่วยสิบแปด
อ่า เอิ้นเพิ่น บ่อยู่หั้นแหละว่าง่ายๆก็ได้ นี่นี่สิเป็นเรือนเพิ่นบ่อยู่เราก็เลยสิเมือเอิ้น ถามหาว่า เราท่าหึงเลยเนาะไปหาไสก็บ่เจอก็เลยสิเมือแหล้วเดี๋ยวสิรีวิวหมู่บ้านเพิ่นให้เบิ่งเนาะอืมเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่แล้วก็ปูคอนกรีตสุดเบิดเลยหมู่บ้านที่เจริญหลาย เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาข้างบ้านเพิ่น
นั่งครับ
ไปทางใดก็ได้ ว้าบ้านใหญ่อะดิ
บ้านพระเจ้าใหญ่
ใหญ่แล้วก็ปูคอนกรีต
หน้าขนาดนั้น
เออบ้านพัฒนา บ้านก็เจ้าโอ้คักๆ มาพี่ โอ้
เป็นไงนี่ขี่รถเบิร์ดสองล้อเลยเด้
ใคร แต่เรือนหลังใหญ่ๆบ้านก็จะเจริญนะมีแต่ปูคอนกรีตเบิด สุดเบิดเลย
นี่คือเขาขายเป็นไง
ขายหยัง เขาเจ้าขายหยัง คือได้นี่ กระเทินเข้ามาแล้วก็เลยถ่ายให้เบิ่งซะ อ่า ส่ำในเมืองเนาะ อ้าวโอ้โอ้ไปไปไป มันหลายซอยโพด หลายซอกหลายซอย โอ้ ป๊าดโต
ก็รู้แล้วทางวัดน่ะ
ทะลุข้างวัดแล้วบ่
อืม
อืม ทะลุมาผิดแล้วเนาะทะลุมาข้างวัด ศาลาหลังนี้ก็คือสิเป็นศาลาที่เก่าแก่
มันเนี่ยเขาได้ปีแล้ว
อืม บ้านเขาเจ้าตั้งใหญ่เลย
ใหญ่อีหลีบ้าน
อือ เฉพาะยามบุญจังม่วนเนาะ ดังคึกคืนเลย แต่เราบ่ได้เข้าทุกซอกทุกซอยทุกมุมเนาะพี่น้อง
ถูกไปทางนั้นก็ได้
ความเจริญ เจริญอีหลีดอค่ะ เจริญคักอะไร พาเบิ่งคร่าวๆสำนึงทะเลาะสุดเบิดนี่โอ้ย นี่เนาะเราก็ทะลุมาวัง พระธาตุอิงฮัง เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพาเบิ่งคร่าวๆเนาะหมู่บ้านเพิ่นเห็นบ้านเพิ่นใหญ่แล้วก็แบบว่า เจริญดีปูคอนกรีตเบิด ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วก็เพื่อเฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาแหละสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี